สวัสดีครับ วันนี้ร้านตาเบิ้ลจะมาเปิดการขายพร้อมกับโปรโมชั่นเด็ดๆนะครับ ห้ามพลาดกันทีเดียวนะครับ กับ Yamaha Tmax ปี 2016 ที่เรียกกันว่าโฉม Iron Max นะครับ ที่เป็นโช้คทอง ช่วงนี้โควิดนะครับ คนก็ค่อนข้างจะมาปล่อยรถค่อนข้างจะเยอะนะครับ ตัวผมเองด้วย นะครับ เพราะว่า ไม่รู้โควิดมันจะอยู่กับเราอีก กี่ปี ต้องบอกไม่กี่เดือนเนี่ยกี่ปีนะครับ ช่วงนี้มืดหน่อยเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดพัดลมก่อนนะครับ ร้อน โอเค นะครับ คันนี้เดิมเนี่ย ตั้งราคาขายอยู่ที่ 269,000 บาทนะครับ แต่ตอนนี้จัดโปรโมชั่นไปเลยนะครับ เหลือแค่ 249,000 บาทเท่านั้นนะครับ 249,000 บาทเท่านั้น คุณจะได้ Tmax Iron Max วิ่งน้อย แล้วก็เป็นรถที่มันแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวอนุญาตสตาร์ทเครื่อง นี่นะครับ เลขไมล์ 7,302 กิโลนะครับ ไฟ ABS ทำงานปกตินะครับ มีทำพวกมันมืดจังเลยวันนี้ฝนมันจะตกมันก็เลยมืด ไฟหน้าเป็น Full LED นะครับ พร้อมกับ Daylight อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ สีนะครับ เป็นสี เขียวสะท้อนแสง บางคนก็บอกว่าสีเหลืองนะ แต่ผมมองเป็นสีเขียวแล้วกัน เดี๋ยวขออนุญาตเปิด ไฟ ช่วยนะครับ ไม่งั้นมันมืด วันนี้มืดมากเลย ไอ้พวกนี้จะเป็น ผมเรียกว่าอะไรดีอ่ะ เหมือนกับเขาไปหุ้มคาร์บอนลายแปลกๆมานะ ตรงนี้ก็จะมี ตรงนี้ก็จะมี ก็ดูสวยดีนะครับ ก็ดูสวยดี เบาะนั่งนะครับ เบาะเดิมมีการปาดเบาะลงมานะครับ ถ้าสังเกตได้จะมีการปาดเบาะ เบาะจะเตี้ยลงกว่าเดิมนะครับ ก็ข้อดีสำหรับคนที่ขาไม่ถึงนะครับ ทะเบียนก็เป็นเลขนี้เลย ของแต่งก็จะมีพวกเนี้ย มีน็อตสี มีพักเท้า ล้อพ่นสีแดงนะครับ ยางใหม่ๆเลยนะครับ ยางนี่เป็นGPR 100นะครับ ของดันล็อป ยางยังใหม่ๆกิ๊บๆเลย นะครับ พักเท้าแต่งฝาครอบเครื่องแต่งนะครับ ตีนเป็ด แหมผมไม่ชอบความมืดเลย ทำให้ถ่ายคลิปไม่สวย ท่อเป็นท่อแต่งนะครับ เป็นท่อฟูลนะครับ ยกเส้น นะครับ จานดิสหลังแต่งนะครับ จานยังใหม่ๆเลย จานหน้าก็เป็นจานแต่งแบบขยายไซส์นะครับ ของอาราชินะครับ ใส่อะแดปเตอร์มาเรียบร้อย นะครับ กระจกมองข้าง นะครับ ยี่ห้อซูก้า มาพร้อมกับ อะแดปเตอร์นะครับ ชิวแต่ง คันนี้คุ้มครับ 249,000 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับรถมีตำหนินะครับมีตำหนิตรงนี้นะครับ ผมเอาสติกเกอร์แปะไว้มันคงโดนอะไรกระแทกนะครับเวลาไปจอดเวลาอะไรมันก็เลยเป็นรอย ถ้าซีเรียสก็ทำสีถ้าไม่ซีเรียสก็สติกเกอร์ปิดไว้แบบนี้ นะครับ ส่วนอื่นก็สมบูรณ์เสียงเครื่องยนต์เดี๋ยวลองเร่งให้ฟังกันดูนะครับเสียงเครื่องยนต์ เครื่องยนต์เดินดีนะครับ วายฝนตกแล้วจะออกไปยังไงแล้วเนี่ย รถนะครับปี 2016 นะครับผม สีในเล่มลงสีเขียวนะครับอันนี้ปิดไฟแนนซ์นะครับ ปิดไฟแนนซ์อยู่รอเล่มจากไฟแนนซ์นิดนึงนะครับ แต่ถ้าใครสนใจก็สามารถจะผ่อนต่อได้ นะครับกุญแจโอ้ ฝนตกแรงเลย อ๋อตกแล้ว กุญแจเป็น keyless นะครับผมจะออกไปยังไงแล้วนี่ ตกแรงขนาดนี้ <laughs> ตายตายตายโอเคถ้าสนใจยังไงก็มาดูรถได้ที่ร้านตาเบิ้ลนะครับ 0834414111 คันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มยอดนะครับผม ราคาเนี่ยตอนนี้โควิดลดไปเลย 20,000 บาท นะครับเหลือ 249,000 บาทเท่านั้นนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับฝนตกแล้วผมต้องหนีก่อน ฝนตกเสียงดังมาก